ทุกคนครับสำหรับ Recap คมบันเทิงวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงว่าชีวิตของคนเราเนี่ยจะมีเพื่อนได้ 150 คนจริงหรือไม่ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยประโยคนี้นะฮะเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทนั่นเองครับวันนี้เนี่ยไปทำความรู้จักกันว่าเรื่องนี้นั้นมีความเป็นมาอย่างไรจริงหรือเปล่าและก็ใครนั้นเป็นคนพูดครับกับ Recap คมบันเทิงฮะ สำหรับทฤษฎีนะครับที่คนเรานั้นสามารถมีเพื่อนได้ 150 คนนั้นนะฮะเป็นทฤษฎีของโรบินดันบาร์ครับผมซึ่งเป็นนักมนุษยวิทยาและก็จิตวิทยาวิวัฒนาการนั่นเองฮะซึ่งเขานั้นนะครับได้ให้ทฤษฎีนี้เอาไว้ฮะโดยต้องย้อนกลับไปครับเมื่อปี 1992 ฮะโรบินดันบาร์นั้นได้ศึกษาสิ่งมีชีวิตจำพวกไพรแมทชนิดต่างๆหรือว่าวานรนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้นำข้อมูลต่างๆนั้นมาหาความสัมพันธ์และก็สร้างสมการหลากหลายรูปแบบจนพบว่าขนาดของสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์นี่แหละครับที่ยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งสร้างกลุ่มเพื่อนได้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองฮะส่วนสมองนีโอคอร์เทกซ์นั้นนะครับจะรับผิดชอบส่วนของความรู้สึกความนึกคิดภาษามีการประมวลข้อมูลและก็ตรรกะของชีวิตมนุษย์นั่นเองครับเมื่อรู้แบบนี้นะฮะโรบินดันบานั้นได้ลองเปรียบเทียบระหว่างขนาดของนีโอคอร์เทกซ์กับขนาดของร่างกายมนุษย์จนได้ตัวเลข 148 คนออกมาก่อนจะถูกปรับเป็น 150 คนนั่นเองครับซึ่งหลายคนนั้นนะครับเรียกว่า Dunbar Number นั่นเองครับแน่นอนครับว่าหลังจากที่มีทฤษฎีนี้ออกมานั้นนะครับก็มีหลากหลายคนที่ออกมาโต้แย้งว่ามันเป็นการจำกัดจำนวนมากเกินไปนั่นเองโดยจะมีลำดับดังนี้ฮะนั่นก็คือคนรัก 5 คนเพื่อนสนิท 15 คนคนรู้จัก 50 คนเพื่อน 50 คนและคนที่เราให้ความสำคัญนั้นอีก 150 คนนั่นเองครับซึ่งก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจนะฮะโดยในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสำหรับเพื่อนไม่สนิทนั้นนะฮะถูกพูดโดยโจนั่นเองครับผมหนึ่งในตัวละครจากเรื่องเพื่อนไม่สนิทนะฮะสำหรับคนไหนที่อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้นั้นมีการพูดถึงเรื่องอะไรบ้างเล่าเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนนั้นก็สามารถไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะกับเรื่องเพื่อนไม่สนิทนั่นเองครับ